บ้านนะ บอนสีสวัสดีค่ะส่วนของเราตั้งอยู่ที่อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีนะคะสำหรับคลิปนี้เป็น EP ที่ 232 นะคะแอมยังคงจัดเป็นโปรไม้ชุดมาให้ลูกค้าได้เลือกชมทั้งหมดนะคะ12 ชุดด้วยกันใน 1 ชุดจะประกอบไปด้วยหน้าไม้ทั้งหมด 6 ต้นนะจ๊ะจัดให้ในราคาที่ 329 บาทจัดส่งฟรีราคานี้สามารถสั่งซื้อได้ทั้งลูกค้าพร้อมโอนและเก็บเงินปลายทางนะคะโดยคลิปนี้นะคะแอมถ่ายทำคลิปไว้ประจำวันพฤหัสที่ 11 มกราคมเราจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งนะคะในวันพรุ่งนี้นะคะนั่นคือวันศุกร์ที่ 12 มกราคมนั่นเองค่ะโดยจะแพ็คจัดส่งทางกระถางแบบครอบแก้วบรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ EMS นะคะ และช่องทางติดต่อในการสั่งซื้อบอนสีกับเรานะคะลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0 8 3 0 5 4 1 8 7 5 บ้านนะ บอนสีค่ะเบอร์นี้โทรได้แอดไลน์เพิ่มเพื่อนเพื่อสั่งซื้อบอนสีและขอดูรูปต้นไม้เพิ่มเติมได้นะถ้าแอดไลน์ได้จะดีมากๆค่ะเผื่อลูกค้าต้องการนะคะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะจ๊ะ ค่ะนะคะเน้นย้ำเลยนะสำหรับโปรนี้นะคะมีทั้งบอนกาบนะคะบอนใบไผ่นะคะผสมกันเข้ามานะคะในแต่ละชุดนะคะใจเย็นๆค่อยๆรับชมกันนะต้นนี้นะคะแอมแบ่งปันออกไปเยอะแล้วค่ะมีชื่อว่าหนวดมังกรนะคะขึ้นลายมาสวยมากๆค่ะน้องเป็นไม้แข็งแรงนะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะจะเป็นขวัญสิรินะคะถ้าสะโพกกว้างก็จะออกโทนสีแบบนี้นะสวยค่ะใบหนาแตกหน่อเร็วนะคะแล้วก็มาอีกสักหนึ่งต้นแล้วกันเนาะอันนี้นำเสนอมากๆค่ะแอมแบ่งปันออกไปเยอะแล้วนะคะเป็นลูกไม้ค่ะลูกไม้ใบหอกนะคะตอนเล็กๆเขาจะออกโทนเขียวแบบนี้นะเขียวเปิดขาวนะคะแต่ถ้าได้รับแดดเพียงพอนะคะเขาก็จะขึ้นพื้นสีชมพูมาแบบนี้แล้วค่ะสวยน่าเก็บนะคะเอาละค่ะพาชมบอนสีนะคะ ไว้เท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมนะคะไม้สวยๆใน EP ที่ 232 นี้กันเลยจ้าสำหรับรายการชุดที่1นะคะจะเป็นบอนกาบทั้งหมดเลยนะคะ6ต้นค่ะต้นแรกนะคะอันนี้เป็นเทพสายรุ้งแผงนะจะขึ้นนะคะด่างขาวด่างเหลืองสวยๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็จะได้ต้นนี้ไปด้วยค่ะเทพสายรุ้งเหมือนกันนะคะต้นนี้จะออกด่างสวยมากๆค่ะไซส์นี้นะคะลูกค้าท่านใดที่รับไปแล้วนะทำกระโจมอบก่อนนะคะเพราะว่าเขาเป็น บอนด่างนะคะตอนนี้จะแบบว่าด่างเทพด่างสวยมากๆค่ะเลี้ยงรอดค่ะต้นนี้นะแต่ควรทำกระโจมอบนะจ๊ะแล้วก็มาต่อกันที่กาบต้นนี้นะคะนำเสนออีกนะคะต้นนี้นะมีชื่อว่าไพรีพินาศนะคะน้องเป็นบอนกาบออกโทนสีชมพูนะคะกระดูกเขียวค่ะต้นนี้คือสวยนะคะลายเส้นเด่นชัดน่าเก็บค่ะแล้วก็ต้นนี้นะคะลูกไม้กาบนะคะฟอร์มกอ1กระถางมี2ต้นนะคะจัดให้อีก1กอค่ะแล้วก็กาบต้นนี้นะคะจะเป็นลูกไม้กาบค่ะนะคะจะออกโทนแบบว่านะคะอ่อนๆนะต้นนี้นะตัวไปนะคะจะมีความอมชมพูค่ะต้นนี้นะเป็นลูกไม้กาบนะคะเดี๋ยวให้ดูก่อนนะน่าเก็บค่ะต้นนี้ค่ะเป็นลูกไม้ที่สวยค่ะ แล้วก็ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าดาราพันธ์นะคะ น้องเป็นบอนกาบเช่นกันนะคะ ชุดนี้บอกเลยเป็นบอนกาบทั้งหมด 6 ต้นน่าเก็บมากๆจ้า มาต่อกันที่บอนกาบชุดที่2นะคะสำหรับหน้าไม้ทั้ง 6 ต้นจะได้อะไรไปบ้าง ต้นแรกนะคะ ต้นนี้ค่ะ มีชื่อว่าเทพดารานะคะ จัดให้1ต้นค่ะ แล้วก็ต้นนี้นะคะเป็นไม้ฟอร์มกอนะคะ เป็นลูกไม้นะ1กระถางมี2ต้นค่ะ โทนเหลืองสวยจ้า แล้วก็ต้นนี้นะคะอ้าวชุดที่2ได้ฟอร์มกอไป2กระถางเลยนะคะ อันนี้เป็นหลวงปู่แหวนนะคะ1กระถางมี2ต้นนะคะ ต้นนี้เป็นกาบสวยนะ จะออกโทนสีชมพูกระดูกน้ำตาลนะจ๊ะ แล้วก็ต้นนี้ค่ะมีชื่อว่านะคะไพรีพินาศนะคะ ได้รับแดดที่เพียงพอกัดสีสวยค่ะ ต้นนี้บอกเลยนะกัดสีสวยน่าเก็บค่ะ แล้วก็ต้นนี้นะคะจะเป็นลูกไม้กาบนะคะ ต้นนี้จะออกโทนน้ำตาลแดง แล้วก็มีกระดูกน้ำตาลนะคะ เส้นลายกระดูกเริ่มขึ้นมาแล้วนะ น้องเป็นลูกไม้ที่น่าเก็บนะคะ ลองรับลูกไม้กาบไปลองเลี้ยงลุ้นกันดูเนาะ แล้วก็ต้นนี้นะคะมีชื่อว่า ราชินีเงินค่ะ ราชินีเงินนะคะ บอนกาบขนนกค่ะ ต้นนี้น่าเก็บนะนะคะ ฝากหน้าไม้นะคะ บอนกาบสวยๆทั้ง6ต้นในชุดที่2ไว้ด้วยจ้า มาต่อกันที่บอนกาบชุดที่4นะคะสำหรับชุดที่4นะคะ ต้นแรกค่ะหยิบมาแนะนำนะต้นนี้เป็นลูกไม้นะคะกัดแดงนะคะ เป็นลูกไม้กาบกัดแดง1กระถางค่ะ แล้วก็ต้นที่2นะคะ ลูกไม้เหลืองนะคะ1กระถางมี2ต้นได้ไปแบบฟอร์มกอนะจ๊ะแล้วก็ต้นที่3นะคะ ต้นนี้มีชื่อว่ามณีเมฆขลานะคะ ซึ่งจะเป็นต้นหลุดไม่ด่างเนาะเขาจะไม่ด่างแดงนะคะต้นนี้นะ แต่ว่ากาบสวยนะคะ ให้ดูทรงกราบเขานะคะ สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะมณีเมฆขลา1ต้นจ้า แล้วก็ต้นนี้นะคะฤาษีมงคลค่ะ1กระถางเป็นบอนกาบโทนสีชมพูนะคะนำเสนอต้นนี้ค่ะนะคะ มีชื่อว่าเทพนาคานะคะ ให้ดูลายใบเขานะต้นนี้บอกเลยนะ ลายใบสวยค่ะ ขึ้นริ้วนะคะ ริ้วด่าง2สีนะคะ ต้นนี้นะน่าเก็บมากๆค่ะเฉพาะนะคะ2ต้นนี้ก็คุ้มแล้วค่ะอันนี้จะเป็นเทพสายรุ้งนะคะ เทพสายรุ้งต้นนี้เขาจะออกโทนนะคะ น้ำตาลเหลืองนะคะต้นนี้นะ แล้วก็ใบใหม่มาก็จะติดแบบว่าออกด่างน้ำตาลแล้วก็ส้มๆนะคะ อมส้มด้วยนะ ต้นนี้ความสูงอยู่ราวๆ17 เซนนะคะ โทนนี้สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ แนะนำเลยค่ะ เทพสายรุ้งโทนนี้นะคะ เลี้ยงนอกตู้คือสวยมากค่ะนะคะ ต้นสูงใหญ่แข็งแรงนะจ๊ะ มาดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะ หน้าไม้ทั้ง6ต้นนะคะ ทั้ง6กระถางนี้อยู่ในชุดที่3จ้า มาต่อกันที่รายการชุดที่4นะคะสำหรับชุดที่4นะคะจะได้อะไรไปบ้างหน้าไม้สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะชุดนี้จะไม่จัดสำรองให้นะคะต้นแรกค่ะทรัพย์เจริญนะคะป้ายแดงสวยๆ1กระถางค่ะแล้วก็กระถางที่2นะคะจะเป็นนะคะมณีล้อมเพชรนะคะขึ้นด่างเหลืองด่างส้มมาเลยนะคะ1กระถางค่ะต้นนี้แข็งแรงค่ะเลี้ยงนอกตู้ได้นะจ๊ะแล้วก็ต้นที่3ค่ะต้นนี้นะจ๊ะมีชื่อว่าเพอนารานะคะเป็นไม้โทนสวยนะคะเพอนาราเป็นไม้โทนสวยนะคะออกหวานๆนะแล้วก็ต้นนี้นะคะลูกไม้นะคะใบไผ่ค่ะนะคะจัดให้1รายการนะจะออกนะคะโทนนะน้ำตาลอมแดงนะคะต้นนี้ค่ะยิ่งโตยิ่งสวยนะคะฟอร์มใบดกจ้าแล้วก็ต้นนี้นะคะจะเป็นแบบว่าบอนกาบกึ่งใบหอกนะคะกาบกึ่งหอกนะคะเดี๋ยวให้ดูเนาะตอนเล็กๆเขาจะมาแบบนี้นะคะจะเป็นแบบว่ากาบแล้วก็จะมีนะคะออกมาปีกแบบนี้ค่ะนะคะจะแล้วก็ลักษณะทรงใบเขาจะออกหอกนะเป็นลูกไม้แปลกๆนะคะน่าเก็บค่ะโตไปนะถ้าได้รับแดดที่เพียงพอกัดสีชมพูระเรื่อสวยนะจ๊ะแล้วก็ต้นนี้ได้ไม้ฟอร์มก่อนนะคะใบหนาๆนะคะต้นนี้มีชื่อว่ายาย่าค่ะยาย่านะคะตอนนี้น่าจะหายไปนานแล้วค่ะต้นนี้นะอันนี้พอดีเห็นมาคู่กับต้นนี้เลยนะคะหลวงพ่อพูนค่ะต้นนี้นะอยู่ยาย่าไปคู่กับหลวงพ่อพูนนะคะแอมไม่สามารถแยกได้นะคะเพราะว่าต้นเขาชิดติดกันเนาะก็ให้ไปทั้งฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะฝากนะคะหน้าไม้สวยๆค่ะในชุดที่4ไว้ด้วยจ้ามาต่อกันที่รายการชุดที่5นะคะ สำหรับรายการชุดที่5ก็น่าเก็บค่ะได้อะไรไปบ้างนะคะแนะนำต้นแรกเลยนะคะต้นนี้นะมีชื่อว่าวังแสนดีนะคะเป็นลูกไม้จากทางสวนนะคะกำลังจะยื่นจดทะเบียนชื่อนะคะให้ถูกต้องนะคะน้องเป็นไม้ลักษณะทรงใบไทยนะคะจะกัดสีออกโทนชมพูอมม่วงนะคะต้นนี้สวยค่ะรับประกันความสวยนะแล้วก็ต้นนี้นะคะ1กระถางได้ไปกอแน่นๆแบบนี้เลยนะคะเดือนกุมภาพันธ์นะคะให้ไปแบบฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะลงกระถาง8นิ้วไปเลยนะทำฟอร์มกอสวยๆค่ะแล้วก็ต้นนี้นะคะเป็นบอนกาบนะมีชื่อว่าวิรัญญานะคะความสูงอยู่ที่ประมาณ 15-16 เซนนะคะตัวไปจะกัดแบบว่า เปรอะนะเขียวชมพูนะคะต้นนี้กัดสีสวยค่ะแล้วก็กาบอีกหนึ่งต้นนะคะ ต้นนี้ปิ่นกินนารีนะคะโทนแดงนะคะแล้วก็ขอบชั้นในจะเป็นสีเขียวกระดูกขาวสวยค่ะยิ่งโตยิ่งสวยเป็นบอนกาบที่สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะแล้วก็จัดไม้ป้ายไปให้อีกหนึ่งต้นนะคะนารีบุรพานะคะต้นนี้ออกมาป้ายสวยค่ะนะคะย้ายขึ้นกระถางนะคะไม่ต้อง6ค่ะ8นิ้วไปเลยนะไซส์นี้นะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะสีกัญจนาเจน1นะคะน้องเป็นไม้ป้ายสวยนะคะเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะแนะนำค่ะมือใหม่นะคะที่ต้องการอยากจะลองเลี้ยงบอนสีนะคะลองรับไม้ชุดไปก่อนค่ะชุดนี้บอกเลยนะคะน้องสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ทุกต้นนะคะฝากไว้ด้วยค่ะหน้าไม้ในชุดที่5ค่ะกันที่รายการชุดที่6นะคะชุดที่6ต้นนี้นะคะจัดไม้ป้ายไปให้ถึง2กระถางเลยนะคะต้นนี้นั้นนางพญา1กระถางค่ะป้ายเขียวสวยนะจ๊ะ แล้วก็กระถางที่2นะคะทรัพย์เจริญไซส์โตๆล้นกระถาง4นิ้วนะคะป้ายสวยมากต้นสูงเลยนะรากถึงก้นกระถางแล้วค่ะสามารถย้ายขึ้นกระถาง8นิ้วค่ะไม่ต้อง6ค่ะฟอร์มสวยๆใหญ่ๆแบบนี้ขึ้น8นิ้วไปเลยนะจ๊ะป้ายแดงดีมากๆค่ะแล้วก็ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าทิพวารีนะคะน้องแผงมาจากดารานพรัตน์นะกัดสีสวยฟอร์มใบดกนะคะ1กระถางค่ะแล้วก็ต้นนี้นะคะไม้ rare item ปี65ค่ะธาตุบางแก้วค่ะนะคะเป็นไม้โชว์เม็ดโทนสีหวานนะคะ1กระถางจ้ากระถางที่5นะคะต้นนี้ค่ะชื่อดีชื่อเหมาะเพาะนะคะเหมาะที่จะเลี้ยงมากๆค่ะมีชื่อว่าซับอัมพรนะคะปลูกเป็นไม้มงคลประดับบ้านกันนะคะชื่อมงคลมากๆค่ะแล้วก็ต้นนี้นะคะไม้เหลืองค่ะมีชื่อว่าเหลืองพิมพ์จันทร์นะคะต้นนี้เริ่มสร้างหัวแล้วนะเม็ดสีชมพูเขาเริ่มแตกมาแล้วนะคะต้นนี้นะความสูงอยู่ที่ราวๆ 16-17 เซนนะคะน้องเป็นไม้เหลืองที่สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะเหลืองพิมพ์จันทร์ค่ะดูกันอีกรอบนะคะหน้าไม้สวยๆทั้ง6ต้นในชุดที่6ค่ะมาต่อกันที่รายการชุดที่7นะคะสำหรับชุดที่7จะได้อะไรไปบ้างนะคะต้นนี้เลยนะคะ แอมจัดนะคะรัศมีเงินให้1กระถางค่ะแล้วก็รายการต่อมานะคะเจ้าคุณปัญจนึกนะคะป้ายแดงสวยค่ะต้นนี้เลี้ยงนอกตู้ได้ทำกอสวยค่ะแล้วก็กระถางที่3นะคะให้ดูลายใบนะอันนี้เป็นลูกไม้ใบไผ่นะคะโทนสีน้ำตาลแดงนะคะสวยนะต้นนี้นะคะบอกเลยฟอร์มใบดกเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะอยากจะให้เก็บจริงๆค่ะต้นนี้นะคะโทนสีเข้มๆค่ะแล้วก็บอนกาบนะคะต้นนี้นะปิ่นกินรี1ต้นนะคะลวดลายมาสวยเลยนะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะไม้ฟอร์มก่อนนะหลวงปู่ขาวค่ะหลวงปู่ขาวกระถางนี้ลูกค้าจะได้ไป3ต้นนะคะก้อนแน่นๆแบบนี้เลยนะคะหลวงปู่ขาวเป็นไม้กัดนะคะกัดสีนะออกโทนขาวอมชมพูนะคะ1กระถางได้ไป3ต้นคุ้มมากๆค่ะแล้วก็นะคะต้นสุดท้ายนะคะต้นนี้นะศิลาหุ้มทองนะคะออกโทนแบบว่านะคะ ต้นนี้ถ้ากัดสีเต็มที่เขาจะออกโทนดำนะคะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้อันนี้บอกเลยนะโทนนี้คือเลี้ยงนอกตู้โทนเข้มนะคะทนต่อสภาพอากาศค่ะนะคะฝากนะคะหน้าไม้สวยๆทั้ง6ต้นในชุดที่7ไว้ด้วยจ้ามาต่อกันที่รายการชุดที่8นะคะชุดที่8จะได้อะไรไปบ้างเดี๋ยวขอขยับต้นไม้สักครู่นะคะคือหน้าไม้ชุดนี้สวยมากใจเย็นๆค่อยๆรับชมกันนะต้นนี้เป็นบอนกาบกาบสวยกาบดีนะคะหลวงปู่แหวน1กระถางค่ะกระถางที่2นะคะต้นนี้เป็นเศรษฐีพันล้านหน้าแดงนะคะต้นนี้เลี้ยงอีกสักนิดนึงนะคะกัดแดงมาสวยมากให้ดูลายใบนะคะลายใบเขามาแบบนี้แล้วก็จะกัดโทนสีแดงเข้มนะคะเลี้ยงนอกตู้ได้นะ1กระถางค่ะยังไม่พออ๋อ ฟอร์มกอกระถางนี้ลูกค้าได้ไม้ด่างไม้ป้ายไปถึงแบบ3ต้นน่ะคุ้มจังต้นนี้นะคะน้ำเมืองนนท์นะคะรายใบคือสวยมากนะคะน้ำเมืองนนท์1กระถางค่ะ นางพญาอีก1กระถางค่ะคุ้มไม่ไหวค่ะชุดนี้นะแล้วก็ไม้ฟอร์มกอนะคะทิพวารีนะ1กระถางมี2ต้นนะคะปกติต้นเดียวก็ใบดกแล้วอันนี้ได้ไปแบบฟอร์มกอเลยนะได้ไม้ต้นนี้ไปด้วยนะคะจะเป็นนางรากสดเทวีแพลงนะคะจะกัดแดงทั้งใบนะคะเป็นใบยาวสวยนะอันนี้เอ็มเลี้ยงนอกตู้คือสวยมากใบมันกัดสีแดงเข้มนะคะจะเป็นนางรากสดแพลงนะจ๊ะฝากนะคะหน้าไม้สวยๆสุดคุ้มในชุดที่8ไปด้วยค่ะมาต่อกันที่รายการชุดที่9นะคะสำหรับชุดที่9นะคะจะได้อะไรไปบ้างนะคะจัดวางแสนดีนะคะน้องเป็นไม้ด่างเปรอะสวยนะต้นนี้นะคะเป็นไม้ใบไทยที่สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ความสูงอยู่ที่ประมาณ17เซนนะคะโทนสีสวยมากชมพูอมม่วงนะคะแล้วก็จัดไม้เหลืองไปให้นะคะ2กระถางค่ะต้นแรกนะเงินทองนาคนะคะ1กระถางค่ะส่วนไม้เหลืองต้นนี้นะคะมีชื่อว่าอาทิตย์ยิ้มนะคะน้องจะด่างตอนโตนะโทนสีสวยค่ะนะคะใบกลมๆแป้นๆนะจ๊ะจะออกลักษณะแบบว่าออกเหลืองส้มนะคะความสูงอยู่ที่ประมาณ 15-16 เซนนะคะไม้เหลือง1กระถางค่ะ อาทิตย์ยิ้มนี้จะหลงมานะคะก็เลยนำมาจัดแบบว่าเป็นไม้ชุดให้ค่ะรายการนี้นะคะเป็นบอนกาบมีชื่อว่าสาวท้ายไผ่นะคะโทนสีเข้มๆโชว์กระดูกสวยค่ะไม้ป้ายที่แอมจัดให้นะคะสีกาญจนาเจน1นะคะต้นนี้บอกเลยนะป้ายสวยค่ะเลี้ยงนอกตู้ได้นะจ๊ะส่วนไม้ด่างที่แอมจัดให้นะคะอันนี้เหลืองด่างสวยเทพเลยนะคะหน้าเทพเลยนะเศรษฐีเรือทองนะคะขึ้นด่างมาสวยมากนะคะต้นนี้ออกด่างเหลืองนะคะชมพูเขียวแล้วก็เหลืองนะเห็นไหมเป็นโทน3สีนะคะอยู่ในใบเดียวกันนะคะที่สำคัญนะเศรษฐีเรือทองนะคะน้องแตกหน่อเร็วนะคะขึ้นกระถาง8นิ้วไปเลยนะรอทำฟอร์มกรรอน้องแตกหน่อนะจ๊ะฝากนะคะหน้าไม้สวยๆทั้ง6รายการในชุดที่9ไว้ด้วยค่ะมาต่อกันที่รายการชุดที่10นะคะชุดที่10โอ้จะได้ด่างป้ายไปถึง3ต้นเลยมีอะไรบ้างแนะนำต้นนี้ก่อนเลยนะคะเป็นไม้ฟอร์มกอนะคะเมืองเกราะเกตนะคะด่างลายสวยมากๆค่ะให้ดูนะ1กระถางได้ไป2ต้นแบบนี้นะคะเป็นไม้ฟอร์มกอจ้ากระถางที่2นะคะต้นนี้ค่ะเศรษฐีพันล้านนะคะด่างลายหินอ่อนนะคะสวยๆแบบนี้เลย1กระถางค่ะส่วนกระถางที่3นะคะด่างส้มมาเลยค่ะน้ำเมืองนนท์ค่ะต้นนี้นะคะ1กระถางนะคะด่างสวยไม่มีหลุดค่ะส่วนต้นนี้นะคะจัดอยู่ในตับนะคะวีรชนค่ะนายโชติ1กระถางค่ะแล้วก็กระถางที่4นะคะมณีเมืองนนท์1กระถางค่ะส่วนต้นนี้สูงๆยาวๆนะคะ มีชื่อว่าทองประกายแสดอันนี้กระถางนี้ความสูงอยู่ที่ประมาณ 11-22 เซนแล้วนะคะ สวยคุ้มอีกแล้วค่ะ หน้าไม้นะคะ ทั้ง 6 ต้นในชุดที่ 10 ค่ะ มาต่อกันที่หน้าไม้ในชุดที่ 11 นะคะ แนะนำต้นนี้ก่อนเลยนะคะ จะเป็นลูกไม้นะคะ โทนดำนะคะ มีความด่างด้วยนะคะ ต้นนี้นะ เป็นลูกไม้นะคะ 1 กระถางค่ะนะคะ ต้นนี้สวยนะแล้วก็นะคะโทนดำนะคะต้นนี้ค่ะนะคะ ใหญ่ล้นกระถาง 4 นิ้วค่ะ พรพะล่วงนะคะ 1 กระถางต้นนี้สามารถย้ายขึ้นกระถาง 8 นิ้วได้เลยนะ แล้วก็ต้นนี้นะคะจะเป็นเทพสายรุ้งแผงนะ จะขึ้นลายใบมาแบบนี้นะคะ สวยมากค่ะ แล้วก็นะคะต้นนี้นะมณีจันทร์นะคะ ด่างเหลืองสวยมากค่ะ ลายใบมาดีเหมาะที่จะเป็นแม่พันธุ์นะ มณีจันทร์1กระถางค่ะ แล้วก็เดี๋ยวนะใจเย็น <laughs> ต้นนี้นะคะ ปิ่นกินรีนะคะ กัดสีมาสวยมากๆ เป็นบอนกาบเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ โทนสีสวยนะจ๊ะ ฟอร์มสูงแล้วนะ สูงประมาณ 14 เซนนะคะ กัดสีดีเลยนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าพิกุลทองนะคะพิกุลทองโตไปสวยมากนะคะ เดี๋ยวแอมหาตัวอย่างนะคะ ตอนโตของพิกุลทองมาให้ชมนะ ต้นนี้ยิ่งโตยิ่งสวยค่ะ เลี้ยงนอกตู้ได้นะจ๊ะเอาละค่ะนะคะแอมฝากนะคะ หน้าไม้สวยๆนะคะ ทั้ง 6 รายการในชุดที่ 11 ไว้ด้วยจ้า มาต่อกันที่รายการชุดที่ 12 นะคะ จะได้อะไรไปบ้างนำเสนอต้นนี้เลยนะคะ ต้นนี้ขึ้นริ้วด่างมาสวยตั้งแต่เล็กเลยนะคะ หลักชัยค่ะลายใบโทนพาสเทลนะคะ สวยมากเป็นบอนกาบที่เลี้ยงนอกตู้ได้นะ หลักชัย1ต้นอันนี้นะคะจะเป็นเทพสายรุ้งนะคะ ด่างสวยด่างดีเลยนะ ด่างมาครบทุกสีนะคะต้นนี้นะ เป็นบอนกาบมีชื่อว่าเทพสายรุ้งนะคะ แล้วก็กาบต้นที่3นะคะที่แอมจัดให้นะคะ ต้นนี้นะเสวกโลหิตค่ะ ต้นนี้โทนสีดีเลี้ยงนอกตู้ได้ค่ะ แล้วก็ไม้ป้ายนะคะ ต้นนี้นะชายชนค่ะ ป้ายแดงดีนะคะ ต้นนี้บอกเลยย้ายขึ้นกระถาง8นิ้วได้เลยนะคะ ป้ายสวยมากๆค่ะ แล้วก็ต้นนี้นะคะมีชื่อว่ามหาชนกนะคะ โทนสีดีเลี้ยงนอกตู้ได้ใบหนาก้านใหญ่ค่ะ ต้นนี้ก็เลี้ยงนอกตู้ได้นะคะหนุมานเชิญธงค่ะ1กระถางนะ เริ่มกัดสีกัดเม็ดขึ้นมาสวยแล้วนะคะสำหรับหน้าไม้ในชุดที่ 12 นะคะ ลูกค้าจะได้ไม้ด่างไม้ป้ายไปถึง3ต้นนะคะต้นนี้หลักชัยก็จะเป็นไม้ด่างนะคะ ขึ้นริ้วมาสวยเทพสายรุ้งก็ด่างเทพได้อีกนะคะ1ต้นนั่นก็คือชายชนนะคะ สวยมากค่ะในชุดที่ 12 นะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะชุดสุดคุ้มจ้าก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำรายการขายใน EP ที่ 232 นะคะ ทั้ง 12 ชุด ใน 1 ชุดจะประกอบไปด้วยหน้าไม้ทั้งหมดนะคะ 6 ต้นค่ะ จัดให้ในราคาที่ 329 บาทจัดส่งฟรี ราคานี้สามารถสั่งซื้อได้ทั้งลูกค้าพร้อมโอนและเก็บเงินปลายทางนะคะ ย้ำกันอีกรอบค่ะ คลิปนี้นะคะแอมจะมีรอบจัดส่งในวันพรุ่งนี้นะคะ นั่นคือวันศุกร์ที่ 12 มกราคมนะคะขนส่งทางไปรษณีย์ไทยจ้า ช่องทางติดต่อนะคะในการสั่งซื้อบอนสีกับเราลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0 8 3 0 5 4 1 8 7 5 บ้านนะบอนสีค่ะสำหรับลุงป้าน้าอาท่านใดนะคะที่แอดไลน์ได้นะคะจะดีมากๆค่ะเผื่อลูกค้านะคะจะขอดูนะคะรายละเอียดของต้นไม้เพิ่มเติมนะจ๊ะหรือนะคะจะสอบถามนะคะ ต่างๆนะก็สามารถสอบถามทักทิ้งไว้ทางแอดไลน์ได้เลยนะสำหรับกอนี้นะคะมีชื่อว่านะคะเงินแสนค่ะนะคะเป็นไม้ฟอร์มกอนะอยู่ในกระถาง 12 นิ้วนะคะแบบนี้เลยนะคะเลี้ยงทิ้งไว้แบบนี้นะคะ เป็นไม้ที่แตกหน่อได้ดีมากๆค่ะแต่ว่าที่สวนเราไม่ได้ทำจำนวนนานแล้วค่ะนะคะแอมเป็นคนที่แบบว่าชอบเลี้ยงไม้นะคะเลี้ยงนอกตู้แบบนี้ค่ะบางกระถางเขาก็จะทิ้งไปนะคะทรุดไปแบบนี้เดี๋ยวเขาก็ไล่ฟอร์มขึ้นมาใหม่ค่ะแต่ถ้าเขาไล่ฟอร์มขึ้นมาใหม่แล้วก็แตกหน่อนะคะเขาจะแตกหน่อเยอะแบบนี้เลยนะคะเลี้ยงไม้นะคะเลี้ยงบอนสีต้องใจเย็นๆนะจ๊ะลุงป้าน้าอาจ๊ะนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอให้ลูกค้านะคะมีความสุขและสนุกกับการเลี้ยงบอนสีค่ะเจอกันได้ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ้านนะบอนสีสวัสดีค่ะ